สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝากทั้งหมด 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เชลซีกับนิวคาสเซิล ศึกพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป เชลซีกับนิวคาสเซิลศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แข่งขันกันตอนตี 3นะเชลซีเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก-10 เชลซีกับนิวคาสเซิล2ทีมอยู่กลางตาราง นะอยู่กลางตารางนะฟังไม่ผิด ไม่ได้อยู่กับทีมกลุ่มนำ เพราะนั้นเกมนี้แทบไม่ได้มีผลอะไรมากมายนักต่อการเลื่อนอันดับ เพื่อมองหาพื้นที่ยุโรปไม่ยังไม่มี ส่วนร่วมถึงจุดนั้น ก็เป็นแค่การเจอกันตามโมตีตามโปรแกรม แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็ยังถือว่าเป็นเกมใหญ่ สองทีมนี้ก็ค่อนข้างมีชื่อโดยเฉพาะ ในเรื่องของค่าแรงตัวผู้เล่น ในเรื่องของการซื้อ เสริมทัพ นะโดยเฉพาะเชลซี เดี๋ยวเราไปไล่เรียงรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าอันดับและคะแนนในตารางเป็นยังไง ผลงาน 5 เกมหลังสุดเป็นยังไง การลงทุนการทำอะไรเป็นยังไง การเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปต่อเจ้าทั้ง5ราย นะชี้ทางไหน บอลโอเคสรุปยังไง ไปเริ่มต้นเลย ตารางลีก อย่างที่บอกครับเป็น2ทีมกลางตารางนะ ไม่ได้มีเอี่ยวมีลุ้นอะไรกับพวกหัวหัว นะครับ เพราะว่าทั้งคู่นี้มีไม่ถึงมีแค่ประมาณ40คะแนน โดยทางเชลซีเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่11มี36คะแนน นิวคาสเซิลอยู่อันดับที่9มีอยู่40คะแนน ก็วนๆเวียนๆอยู่กันแถวๆนี้แหละ โดยเฉพาะเชลซีเนี่ยวนเวียนอยู่แถวเนี้ย มานานมาก ขึ้นเต็มที่ก็อันดับที่9ลงเต็มที่ก็อันดับที่11ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะลงไปอีกหรือขึ้นมาได้ ก็ยังไม่รู้ เพราะว่าฟอร์มมันขึ้นขึ้นลงลงเหลือเกิน ส่วนนิวคาสเซิล ก็ ลงมาเรื่อยๆจนอยู่อันดับที่9ก็ไม่รู้ว่าจะลงต่อไปอีกหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า ไบรตันนี่ ก็น่าจะแซงนะ เพราะเมื่อคืนไบรตันชนะเนาะ ก็น่าจะแซงแต่เผลอๆนั่นนิวคาสเซิลจะลงอยู่อันดับที่10ด้วยซ้ำ ก็ยิ่งเป็นทีมกลางตารางสมบูรณ์แบบกันเข้ามาใหญ่ นะครับ เกมนี้ ก็ตัดแต้มกันเองสำหรับทีมกลุ่มกลางตาราง ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเชลซี ก็ตามสภาพครับชนะ 2 เสมอ 3 แม้ไม่แพ้เลยแต่ก็ชนะน้อยไปหน่อย ในฐานะทีมใหญ่ตัวผู้เล่นหลักล้าน ค่าแรงหลักล้าน แต่ภาพรวมแล้วแทบไม่รู้อะไรเลย ในรายการบอลถ้วย ก็เหลือแค่ FA ครับ นะที่จะมีลุ้น ครับลีกครับก็ชี้ช้ำกันหลับปียกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว แต่นี้หน่อยที่อย่างน้อยที่สุดในช่วง 5 เกมหลังสุด ใครที่ติดตามเชลซีก็ยังมีกำไรได้ กำไร 2 เกมครึ่ง ขาดทุน 2 เกมเกมละครึ่งหากลบกับมีแล้วก็ยังยืนแดนบวก นะยังมีข้าวแกงกินได้แกงถุงกินได้ ข้าวมันไก่ใส่กล่องข้าวหมูแดงใส่กล่องหรือจะเป็นKFC ชุด 1 หรือ 2 คนอะไรประมาณนี้ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ผลงานกลางๆแต่ว่าการลงทุนภาพรวมมีกำไร แต่แค่กำไรน้อยไปหน่อย ส่วนนิวคาสเซิลล่ะ นิวคาสเซิล5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับก็มีเกมแพ้ขึ้นมา1เกมการแพ้ให้กับอาร์เซนอลในเกมเยือน นะก็ถือว่าผลงานดูแล้วไม่หนีเชลซีสักเท่าไหร่เลย การลงทุนอันนี้หนักกว่าเชลซีเพราะว่า กำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกับนี่แล้วยืนแดนลบเข้าเนื้อ นะเข้าเนื้อเลยเชลซีนี่เขายังบวกเขายังมีกำไร แต่นิวคาสเซิลนี่เข้าเนื้อเลย เพราะนั้นในแง่อันดับและคะแนนติดชิดกันเลย ในแง่ผลงาน5เกมหลังสุดใกล้เคียงกันมาก การลงทุนเชลซีมีกำไรแต่นิวคาสเซิลขาดทุน แต่ การเจอการกลายเป็นนิวคาสเซิลกลับมาดีกว่า ตรงที่5เกมหลังสุดนิวคาสเซิลไม่แพ้เชลซีเลย ชนะ2เกมเสมอ3เกม นะยิ่งยืนอยู่ในฐานะบอลรองแบบนี้ก็ยิ่งเข้าทาง เพราะนั้นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะมองมุมไหนละ นะในภาพรวมทั้งหมดที่ไล่เรียงกันมารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม แต่โดยส่วนตัวของบอลโอเคกำลังมองที่นิวคาสเซิลบอลรอง ที่ดูแล้วโอกาสจะไม่แพ้ในเกมนี้ เมื่อเจอกับเชลซีติดต่อกันเป็นครั้งที่6เกมที่6มีความเป็นไปได้มากทีเดียว ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายผ่านราคาพู ปรับราคาขึ้นสุดเลยในช่องเชลซีไม่โกเชลซี ปรับราคา4-1ในช่องนิวคาสเซิลไม่โกนิวคาสเซิลด้วย แต่มองไปที่โอกาสเสมอครับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ โดดเด่นมากในช่องเสมอครับราคาพูเลือกเสมอ ไม่เลือกเชลซีไม่เลือกนิว แต่ถึงอย่างไรก็ตามพอเป็นราคามีแต้มต่อครึ่งลูก เจ้าเลือกยืนอยู่กับบอลรอง 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองนิวคาสเซิล และในช่องบอลต่อเจ้าปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย5รายครบถ้วน ก็ถือว่า อยู่ในทิศทางเดียวกันนะ เพราะว่าเมื่อตัวพูลน่ะมันเลือกโอกาสเสมอ เพราะอันนี้ยังไม่มีราคาต่อรองใดๆแค่ผลเจ้าบ้านชนะช่องเสมอช่องทีมเยือนชนะ เจ้าเลือกเสมอปุ๊บ แต่ถ้ามีราคาปุ๊บก็ควรจะยืนอยู่ในฐานะบอลรองก็เป็นเรื่องปกติ ตรงที่ราคาครึ่งลูกของเชลซีเจ้าไม่โกงเชลซีเลย ไม่กลัวเชลซีเลยไม่กลัวว่าเชลซีจะชนะแฮนดิแคปได้ แต่ไปกลัวบอลรองนิวคาสเซิลจะกินแฮนดิแคปได้ ไม่ว่าจะผลเสมอหรือผลพลิกชนะก็ตามก็ยังอยู่ในเหลี่ยมทางบอล รองบอลเสมออยู่ดี เพราะนั้น เมื่อพูกับแฮนดิแคปเลือกอยู่กับ นิวคาสเซิล แน่นอนมันบวกพ่วงกับข้อมูลพื้นฐานเอาแบบตรงที่สุดก็คือสถิติการเจอกัน ที่5เกมหลังสุดนิวคาสเซิลไม่แพ้ เสมอ3ชนะ2ชนะ2เสมอ3นะเพราะนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้พูมาแฮนดิแคปมาข้อมูลพื้นฐานมา บอลโอเคก็มาครับ มาเชียร์นิวคาสเซิลบอลรองกันดีกว่า นะซื้อเหลี่ยมไม่แพ้ นะแค่ไม่แพ้ก็ได้กินเต็มแล้ว ลองนิวคาสเซิลเป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับสวนรอง นิวคาสเซิลครับ มั่นใจอย่างน้อยไม่แพ้เป็นพื้น ส่วนท่านใด ที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 1ยังไม่ได้รับฟัง EP 3นะแล้วก็ EP 4วันนี้มี4 EP นะ ก็รบกวนติดตามฟังกันให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนตัวไหนชอบก็ตาม ตัวไหนไม่ชอบก็ผ่าน ฟังไว้เป็นข้อมูล ไว้ช่วยประกอบการตัดสินใจก็ได้ ก็ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ